ถึงหนูนะ โอเคค่ะ พี่หมอกี้เชิญค่ะ พี่หมอกี้ยืนตรงกลาง center ไม่เอ่ย
โอเคค่ะเรียบร้อย
ก็ผมมงไง ผมมงอ่ะใช่
ทีมงาน
อ่ะไป
ค่ะ
หมอกี้ค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะสำเร็จอีก
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะสำเร็จแล้วเขาก็ได้ ทีมงานนะคะมาเรียกว่าทีมงานเลยเนาะ <laughs> ลูกสาวนะคะแล้วก็ พี่สาวค่ะ ค่ะสองท่านนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต้องบอกว่าการเก็บตัวของเราค่ะ ได้ชี้แจงไปแล้วค่ะว่าเก็บคะแนนทั้งหมดนะคะช่วงเก็บตัว 50% แล้วก็ on stage 50% ค่ะแล้วก็เราคัดสรรผู้ที่จะตอบโจทย์นะคะของเวทีปีนี้นั่นก็คือ Inspire Global Tourism นะคะ Beauty with a Purpose นะคะนั่นก็คือเรากำลังหาผู้หญิงค่ะที่มีพลังหญิงแล้วก็มีใจทำเพื่อชุมชนในเรื่องของการผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของผ้าไทยเรื่องของสินค้าชุมชนแล้วก็ผลักดันเรื่องของ Sustainable Tourism พัฒนาการท่องเที่ยวนะคะไปคู่กับสิ่งแวดล้อมในประเทศรักษาทรัพยากรธรรมประเทศให้ยั่งยืนค่ะ
เรียกได้ว่าได้พี่สาวแล้วก็น้องสาวมาจะถือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการสานต่อในสิ่งที่หมอกี้คือตั้งใจทำมาตลอดด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือน เราเจอคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันอย่างน้องก็มิสนะคะเป็นเด็กแต่ชอบผ้าไทยค่ะ
ใช่
ค่ะอันนี้เขาก็คือชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลยค่ะแล้วก็ของพี่สาวนะคะก็เป็นคนที่ในวันนี้เราเติมเต็มหลายอย่างแล้ววันนี้เราอยากที่จะจับมือแล้วก็อยากทำเพื่อชุมชนจริงๆค่ะและเราก็จะมีโครงการต่อเนื่องกันแน่นอนค่ะ
ในส่วนของพี่สาวอยากให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับตำแหน่งที่ได้รับหน่อยค่ะ
ยินดีค่ะ ป๊อป ปิโยรส ชูชัยแสงรัตน์ MTT 19 นะคะ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับตำแหน่งที่ 1 ของวันนี้นะคะ แล้วก็สัญญาค่ะว่าไปต่อนะคะ มงโลกนะคะ จะนำรางวัลที่ 1 กลับมาค่ะ
ค่ะ น้องลูกพีช อชิรญาหนองใหญ่ Miss Tourism Thailand 2025 ค่ะ
คิดว่าอะไรของเราทำให้ชนะใจกรรมการแล้วก็ได้ตำแหน่งในคืนนี้มาครองอะคะ
ความตั้งใจค่ะ เพราะว่าเอางี้ดีกว่าทุกคนก็ตั้งใจอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่หนูมีความมุ่งมั่น และหนูก็มีความชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูชอบผ้าไทย ใช่
อย่างพี่คะคิดว่าอะไรทำให้ชนะใจกรรมการ
ค่ะ ต้องบอกว่าคือเราก็ผ่านมาหลายเวที แต่ว่าเวทีนี้เป็นเวทีบริบทของการท่องเที่ยวส่งเสริมให้กับชุมชนนะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งตรงนี้จะเป็นการตอบโจทย์ให้ป๊อปรู้สึกว่าได้เติมเต็มในสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเราก็หวังมงโลกเนาะหลังจากนี้เรามองว่าตัวเราเองจะต้องมีอะไรที่จะต้องพัฒนาอีกบ้างคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามการเดินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ อาจจะเป็นเรื่องของ skill ในการตอบคำถามของแต่ละเวทีค่ะ ในบริบทของ Tourism นะคะ เราก็จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อทำให้การตอบคำถามนะคะ ได้ชัดเจนและตรงประเด็นมากขึ้นค่ะ
ในส่วนของเราล่ะลูก
ก็จะฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะ จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองต่อให้รู้สึกว่าจะท้อหรือจะอะไรแค่ไหนแต่รู้สึกว่า ทุกๆความหวังคือขึ้นอยู่กับหนูแล้วก็ตั้งใจจะทำมงตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุด
ในส่วนของหมอกี้เองล่ะคะที่มองไว้จะต้องมีการแบบปรับหรือว่าพัฒนาอะไรทั้งสองคนยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็เชื่อว่าเราจะlearning by doing ค่ะ ด้วยว่าเรามีพันธกิจชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะทำในเรื่องของ การผลักดันผ้าอัตลักษณ์จังหวัดค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปสานต่อค่ะ โครงการผ้าอัตลักษณ์จังหวัด โดยที่เราก็จะไปหลาย ๆ จังหวัดนะคะ จะนำผ้าท้องถิ่นค่ะ นำมาตัดเย็บค่ะ แล้วก็จะใช้ดีไซเนอร์ประจำจังหวัดนั้นค่ะ แล้วก็พวกเราก็จะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงค่ะ เชื่อว่าพวกเราก็คือทำด้วยความชอบค่ะ แล้วก็เวลาเราทำแล้วเชื่อว่าทีมเราทำแล้วได้คำว่าปิติกลับมาค่ะ มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อค่ะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนมาสนับสนุนเยอะค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้ผู้ใหญ่หลายภาคส่วนค่ะ มาให้กำลังใจมาด้วยคำว่ามาให้กำลังใจหมอกี้ค่ะ เขาเห็นถึงความตั้งใจของเรา เพราะว่าเราทำมาหลายครั้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครเท่าไหร่เลยแค่ว่าอยากทำแล้วก็วิ่งไปหาผ้าท้องถิ่นมาทำเนี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าตรงเนี้ยค่ะ อยากจะใช้การกระทำมาค่ะเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ก็จักรวาลค่ะ ก็จะคัดสรรจักรวาลเหวี่ยงทีมนะคะ ที่มีศักยภาพแล้วก็มีวิสัยทัศน์ มีใจตรงกันค่ะ ในการทำเพื่อชุมชนค่ะ
สามารถไปตามติดตามกิจกรรมน้องๆหลังจากนี้ได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเรานะคะที่เพจ MTT Tourism Thailand นะคะ เรามีแฮชแท็กเนาะตัวแม่กระตุ้นท่องเที่ยว แล้วก็แฮชแท็กโครงการ MTT สืบสานผ้าอัตลักษณ์จังหวัดค่ะ อยากทำให้เห็นค่ะ ไม่ต้องเขาเรียกว่า ไม่ต้องตัดสินเรานะคะ อยากให้รอดูอีกทีหนึ่งก็คืออยากให้เห็นผลงานของเราค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ทีนี้อยากให้ทั้งสองคนขอกำลังใจแฟนๆหน่อยลูกเพราะว่าเดี๋ยวก็ยังไงก็ต้องไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยเออบอกหน่อย
ค่ะป๊อปนะคะก็จะไปเวทีของ Mrs.
ทัวซึม
Tourism ค่ะระดับโลกนะคะก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นในเดือน 9 นะคะก็อยากจะขอกำลังใจทุกๆคนนะคะให้ร่วมส่งแรงส่งใจนะคะให้ประเทศไทยได้มงโลกกลับมาค่ะ
ค่ะน้องลูกพีชนะคะก็จะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วก็จะคว้ามงไทยของไทยมาให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขอ insert ก่อนนะคะ
ครับ เมื่อยไหมแม่
เมื่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ
กล้องนี้นะครับภาพนิ่งนะครับหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะคะ ขอมองกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามค่ะกล้องนี้นะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ พักผ่อนไม่เอาแล้ว